อ้าว เปิดฤดูล่าอินทรีเต็มตัวครับ ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับ หลายคนมองหาคัน cast อินทรีดีๆ สักหนึ่งคันที่ราคาไม่แรงนะครับ หลายคนก็ทักเข้ามาถามพี่โหจะให้ไปถอยคันนึงแบบ เจ็ดแปดพัน ก็มันออกแค่ปีละ สองสาม ครั้งเองไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวนะวันนี้ก็ตามเจ้าตัว rare item มาให้ครับ ตามตัว rare item มาให้นะครับ กับเจ้าคันหมาป่าซามูไรสองปลายครับ เรียกได้ว่ายอดขายฮิตอันดับหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นสายล่าอินทรีนะครับ ต้องจัดตัวนี้เลยครับ เรียกได้ว่าเกินคุ้มจริงๆ เกินคุ้มจริงๆนะครับ ซื้อหนึ่งแถมไปอีกหนึ่งเลยครับ จบปัญหา จบปัญหาไม่รู้จะใช้ weight อะไรดีครับ ผมไม่รู้ผมจะซื้อ weight อะไรดีนะครับ ผมซื้อตัวนี้ไปเลยนะครับ พี่ซื้อตัวนี้ไปเลยครับ เจ้าหมาป่าซามูไรครับ ซื้อหนึ่งแถมไปอีกหนึ่งปลายนะครับ ก็คือมีให้สอง weight เลยนะครับ ให้ไปเลือกหน้างานเลย ให้ให้ไปเลือกหน้างานให้เข้ากับการใช้งาน ให้เข้ากับสภาพหมายนะครับ blank ก็นะครับ ตัวนี้นะครับ blank จะเป็นกาไฟ Super X Cross นะครับ แน่นๆ จุกๆ ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ รีซีทครับ แต่งซิ่งเต็มระบบครับ สวยมาก สวยมาก และดูลาย blank ดิ Super X Cross ท้ายแต่งอลูมิเนียมนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ ด้ามจับยาง อี วี เอ ครับ จับง่ายกระชับมือแน่นอนนะครับ blank นะ คราวนี้เรามาดูที่เนื้อ blank คันแล้วนะครับ blank ของเขาก็จะเป็น Super X Cross ครับ สวยมากนะครับ การเก็บดิ้นเก็บงานคือเก็บออกมาดีกว่าล็อตแรกเยอะนะครับ ล็อตนี้เป็นล็อตที่สามแล้วมั้งครับ ดีสุดๆนะคิดดูเดี๋ยวยอดขายแบบล็อตที่สามแล้วอะนะครับ ไกด์ซิกทรงเคครับ หลายคนถามว่าพี่มันเอาไปตกปลาทะเลได้ไหมอ่า มันเป็นคันทะเลนะครับ มันเป็นคันปลาทะเลนะครับ ฉะนั้นมันเอาไปตกปลาทะเลได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเก็บงานครับ แบ่งสีมาให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องไป เราจะได้แบบ อ๋อ วันนี้เอา weight แข็ง อ่า weight แข็งใส่สีฟ้า weight อ่อนใส่สีแดงนะครับ นี่ครับ จัดให้เลยแบบจุกๆ blank เป็น Super X Cross ไปเลยนะครับ จนถึงปลายคันนะครับ แล้วก็ใส่หัว top อย่างดีมาให้ ไม่ต้องกลัวสายพันหัวไกด์นะครับ หวดไปเลยครับ เต็มที่หวดไปเลยครับ มีให้สอง weight เลยนะครับ เจ็ดฟุตเก้าต่อโคน พี อี หนึ่งสาม นะครับ พี อี หนึ่งสาม เนี่ยก็คือตัวด้ายสีแดงนะครับ พี อี หนึ่งสาม ก็คือตัวด้ายสีแดง weight สิบห้า สามสิบ ตีเหยื่อ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ กรัมนะครับ พี อี สองสี่ คือสีฟ้านะครับ พี อี สองสี่ คือสีฟ้านะครับ weight ยี่สิบ สี่สิบ ตีเหยื่อ สามสิบถึงเก้าสิบ กรัมนะครับ ก็ เลือกให้เข้ากับการใช้งานครับ วันนี้ไตบอกว่าพาเข้ากองหินนะครับ วันนี้พาเข้าไปตีกองตีตามซังนะครับ จัดสองสี่เข้าไปเลยครับ พร้อมงัดพร้อมลุยนะครับ แต่ถ้าไปตีตามที่ดอนนะครับ ตามแบบตามหลุมหรืออะไรอย่างนี้ที่ไตเขาแบบเป็นที่โล่งจัดหนึ่งสามก็ได้ แล้วแต่ความชอบนะครับ หรือว่าหนึ่งสามเนี่ยเราจะเก็บเอาไว้ ตีชะโดเหยื่อสด เอาไปแข่งปลาสวายก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้นะครับ ก็เลือกให้เข้าการใช้งานครับ สภาพหมายแต่ละที่นะครับ แต่ละที่แต่ละแบบเนี่ยก็ เลือกให้เข้าการใช้งานละกันนะครับ ก็ซื้อหนึ่งคันหนึ่งชุดเนี่ย หลายคน ถามว่าพี่แล้วผมต้องเลือกไหม ผมจะเอาหนึ่งสามหรือผมจะเอาสองสี่ดี ไม่ต้องเลือกครับ ไม่ต้องเลือกนะ ไม่ต้องเลือกเลยนะครับ ซื้อไปหนึ่งชุดเนี่ยผมแถมให้เลยครับ อีกหนึ่งปลายนะครับ ก็คือมันแถมให้สองเวทเลย ให้ไปเลือกใช้งานนะครับ มาพร้อมกับซองผ้าอย่างดีครับ ซองผ้ากันกระแทกอย่างดี ซองอย่างเดียวนี่ก็ล่อไปสองร้อยห้าสิบแล้วนะครับ เป็นซองอย่างดีเลยครับ พร้อมใช้งาน ราคานะครับ จัดให้โปรเดิมนะครับ จัดให้โปรเดิม เพราะความจริงเนี่ยราคาล็อตใหม่เนี่ยมันจะขึ้นประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ เนื่องจากค่าขนส่งและก็ค่าเงินนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่เป็นไรครับ ร้านหทัยจัดให้ราคาเดิมเลยนะครับ ร้านหทัยจัดให้ราคาเดิมเลยครับ เอาไปเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ค่าส่ง อี เอ็ม เอส สองร้อย บาททั่วประเทศไทย ผมบอกได้เลยว่าสาย cast อินทรีนะครับ ต้องมี ต้องมี หรือว่าใครที่มี plan นะครับ จะไป cast อินทรีนะครับ แต่ว่าไม่อยากไปถอยคันแบบ หกเจ็ดพัน เจ็ดแปดพัน ก็ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ มีให้สองเวท ให้เลือกใช้งานตามความเหมาะสมนะครับ ก็สินค้ามีจำนวนจำกัดได้มาแค่ สี่สิบ คันนะครับ ฉะนั้นใครช้าหมดอดนะครับผม